สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะวันเนี้ยมาป่าหมานจ้ะมาเก็บเห็ดหน้าแหล่จ้ะเห็ดมันปูเห็ดหน้าแหล่มาดูจ้ะเจอแล้วจ้ะนี่จ้ะ โอ้ย ดูจ้ะอู้ขานิ่มมากแต่ยังได้อยู่จ้ะ โอ้ ผู้บ่าวเห็นอีกดอก คนเข้าป่าเห็นอีกดอก งามจ้ะ หูขายาวมาก โอ้ดอกนี้เท่าแล้วจ้ะแต่ก็เอาจ้ะ ดอกนี้ โอ้โห แดงทะโลต่อหน้าจะไปเอาเห็ดมันปูกันแล้ว เจอแล้วจ้ะเห็ดมันปู หลายดอกจ้ะ แห้งจ้ะ โอ้แต่ขาอวบ โอ้โอ้ นี่จ้ะ ใกล้ๆกับเห็ดมันปูอีกหนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ โอ้ โอ้ ดอกสุดท้ายแล้ว ตามเหลือบไปเห็นเห็ดมันปูจ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ ไม่ผิดหวังจ้ะ แต่แห้งจ้ะแห้งก็เอา เพราะยังไงก็ต้องไปตากแห้งอยู่ดีจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยยุงเริ่ม หวังวันนี้ว่าไม่มีคนมาหาตัดหน้านะจ๊ะอย่างวันนั้น ทุกคนดูดอกนี้ จ้ะ ดอกนี้อีกจ้ะ โอ้ งาม ใต้ยาโมดจ้ะ ดันยากขึ้นไม่ได้ นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ดอกนึง หมากโฟโต้เด้ โอ้ หลายดอกจ้ะ อยู่ใต้หญ้ามดอะชอบ เนี่ยมันปล่อยสปอร์มาแล้วจ้ะ มันปล่อยเชื้อมาแล้วจ้ะ นี่ดอกจ้ะ พรุ่งนี้ฝนตกจ้ะ ได้มาเก็บวันนี้วันเดียว แห้งจ้ะ โดนแดดเผา 2-3 วัน แห้งไม่เหลือ ดอกนี้อยู่ข้าง นี่จ้ะ เดินมา นานพอสมควรจ้ะ ได้เห็ดก่อ เห็ดมันปูครึ่งตะกร้านึงจ้ะ โห หมานสุดๆ จ้ะ วันนี้ยังไม่มีใครมาจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจคนเข้าป่าจ้ะ ใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะ เห็ดเกิดหลายอย่างเลยจ้ะ ก็ถ้าหาเก็บเห็ดก็ระวัง ดูให้ดีๆ จ้ะว่าเป็นเห็ดที่เรากินได้หรือเปล่า เราเก็บได้หรือเปล่า ก็ด้วยรักและความห่วงใยจ้ะ อย่าสักแต่ว่าเก็บเก็บนะจ๊ะ ต้องดูด้วยจ้ะว่าเห็ดที่มันกินได้ไม่ได้ จะต้องศึกษาให้ดีนะจ๊ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ